สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sticker นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำฟิล์มตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นฟิล์มใสกันรอยตัวใหม่นะครับ จะเป็น Ai Black ppf นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มใสกันรอยแบบสีดำเงานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราขายทั้งจกมวลนะครับ แล้วก็ปีกด้วยนะครับ หากเพื่อนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ภายในม้วนนะครับ ก็หนึ่งม้วนนะครับ อยู่ที่หน้ากว้างเมตรห้าสิบสองนะครับ ตัวนี้ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับ มาตรฐานของฟิล์มใสกันรอยนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าแค่ดูผ่านผ่านตานะครับ ค่อนข้างที่จะที่จะเงามากเลยนะตัวนี้ สำหรับ Ai Black ppf นะครับ ผมขอแนะนำเลยนะว่าไว้สำหรับติดพวกหลังคานะครับ หรือพวกจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคิ้วโครเมียม หรือจะเป็นหูกระจกก็ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนทำหลังคาแก้วนะครับ เพราะว่าความใสของตัวฟิล์มนะครับ ค่อนข้างที่จะใสมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ พอผมลอก ผิวรองหน้านะครับ ค่อนข้างใสมากเลยนะครับ แทบเหมือนกระจกเลยนะครับตัวนี้ แถมมาด้วยคุณสมบัตินะครับ ก็จะมีทั้ง Self Healing นะครับ แล้วก็ Top Coat เหมือนกับฟิล์มใสกันรอยเป๊ะเลยนะครับ เกิดรอยค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากติดเป็นตัวตัวหลังคาแก้วนะครับ แล้วก็ติดเป็นตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถกันรอยได้อีกต่างหากนะครับ ฟิล์มหนาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าไมครอนนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ตัวชั้นฟิล์มค่อนข้างนิ่มนะครับ แต่ตัวนี้ก็ต้องติดน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นฟิล์มใสนะครับ มาพร้อมกับแผ่นรองรีดนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูนะครับ ใสมากเลยนะครับ ตัวนี้แค่เหมือนกับกระจกเลยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ เปลี่ยนพวกหลังคาแก้วนะครับ ให้เป็น ตัวฟิล์มใสกันรอยนะครับ แบบดำเงานะครับ ตัวนี้เราจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นปีกนะครับ หน้ากว้างฟิล์มอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถขอตัวอย่างได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ Ai Sticker นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำฟิล์มตัวใหม่กันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะเป็นฟิล์มใสกันรอยตัวใหม่นะครับ จะเป็น เอ ไอ Black พี พี เอฟ นะครับ ก็จะเป็นฟิล์มใสกันรอยแบบสีดำเงานะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันนะครับ ตัวนี้นะครับเราขายทั้งจกมวลนะครับ แล้วก็ปีกด้วยนะครับ หากเพื่อนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้ภายในม้วนนะครับ ก็หนึ่งม้วนนะครับ อยู่ที่หน้ากว้างเมตรห้าสิบสองนะครับ ตัวนี้ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่สิบห้าเมตรนะครับ มาตรฐานของฟิล์มใสกันรอยนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าแค่ดูผ่านผ่านตานะครับ ค่อนข้างที่จะที่จะเงามากเลยนะตัวนี้ สำหรับ เอ ไอ Black พี พี เอฟ นะครับ ผมขอแนะนำเลยว่าไว้สำหรับติดพวกหลังคานะครับ หรือพวกจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกคิ้วโครเมียม หรือจะเป็นหูกระจกก็ได้นะครับ ตัวนี้ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนทำหลังคาแก้วนะครับ เพราะว่าความใสของตัวฟิล์มนะครับ ค่อนข้างที่จะใสมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ พอผมลอก ผิวรองหน้านะครับ ค่อนข้างใสมากเลยนะครับ แทบเหมือนกระจกเลยนะครับตัวนี้ แถมมาด้วยคุณสมบัตินะครับ ก็จะมีทั้ง Self Healing นะครับ แล้วก็ Top Coat เหมือนกับฟิล์มใสกันรอยเป๊ะเลยนะครับ เกิดรอยค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากติดเป็นตัวตัวหลังคาแก้วนะครับ แล้วก็ติดเป็นตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถกันรอยได้อีกต่างหากนะครับ ฟิล์มหนาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าไมครอนนะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ตัวชั้นฟิล์มค่อนข้างนิ่มนะครับ แต่ตัวนี้ก็ต้องติดน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นฟิล์มใสนะครับ มาพร้อมกับแผ่นรองรีดนะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูนะครับ ใสมากเลยนะครับ ตัวนี้แค่เหมือนกับกระจกเลยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ เปลี่ยนพวกหลังคาแก้วนะครับ ให้เป็น ตัวฟิล์มใสกันรอยนะครับ แบบดำเงานะครับ ตัวนี้เราจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นปีกนะครับ หน้ากว้างฟิล์มอยู่ที่เมตรห้าสิบสองนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถขอตัวอย่างได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นสินค้าใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ